สวัสดีครับ ก็วันนี้มา คลิปที่ 2 นะครับ ก็คือเป็นการเรียน Welding Engineer ในครั้งที่ 11 นะอาทิตย์ที่ 11 เนี่ยนะครับ วันนี้เราจะ มาต่อจากทฤษฎีนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะคำนวณทบทวนนิดนึงครับ คือสูตรของเราจะมีว่า TC นะครับจากงานวิจัยที่เราศึกษาไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับเท่ากับ CM บวกด้วย CL บวกด้วย CE นะครับบวกด้วย CD นะครับอันนี้ก็คือ cost of material นะครับบวกด้วย cost of labor นะครับบวกด้วยค่า cost of electric นะครับแล้วก็เป็นค่าเสื่อมราคา นะครับคราวนี้ กรณีที่เราคำนวณใน ทฤษฎีตอนแรกของเราก็จะเป็น CM บวกด้วย CL แล้วก็ค่อยมาบวก overhead cost นะครับแต่เนื่องจากเวลาเราคงจะไม่พอนะครับในเรื่องของ CE กับ CD เนี่ยในงานวิจัยนั้นก็เขาจะคำนวณ นะครับของเราก็คงจะเป็น overhead cost ไป นะครับ คือในโจทย์ที่ให้ทำก็คงจะไม่ให้ยุ่งยากเหมือนในวิจัยก็คือจะไม่ไป เปิดค่าต่างๆ ดูมากมาย แต่ใช้วิธีที่ให้ค่างานวิจัยเพื่อให้คุณไปดูว่า เวลาทำงานจริงคุณต้องไปหาค่าพวกนี้เองไม่มีใครมาตั้งโจทย์ให้คุณ นะครับโอเคนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาดูนะครับ CM เนี่ยก็คือหน่วยเป็นบาท นะ CE เนี่ยหน่วยก็จะออกมาเป็นกิโลกรัม นะครับเป็นกิโลกรัม ต่อหน่วยที่เราต้องการนะครับตอนในตารางอาจจะเป็นฟุตนะนี่เป็นเมตรเราอยู่ที่เราทำ เดี๋ยวจะบอกอีกทีตอนทำนะฮะส่วน CE ที่บอกว่าจะให้เป็น E เล็กนะก็จะไม่ซ้ำกับ CE ตรงนั้น แต่ว่าจริงๆก็ให้เข้าใจแล้วกันว่าเป็น cost of electrode นะครับก็คือราคาลวดเชื่อมนะบาทบาทต่อกิโลกรัม นะครับ ส่วน CL นะครับเราจะหาค่า T มาคูณกับ CR แล้วก็หารด้วย ค่า operating factor นะครับในที่นี้ก็ ขึ้นอยู่กับโจทย์จะให้มาแล้วกันนะครับ ว่าจะให้เท่าไหร่แต่ว่าที่ในงานวิจัยที่เขาเห็นเขาให้ 0.2 นะครับเพราะว่าเขาไปเปิดในงานวิจัยดูแล้วว่า SMW ก็มันจะอยู่ที่ประมาณ 0.2 ถึง 0.6 นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ แหล่งข้อมูลที่คุณหามานะครับ ส่วน ต้นทุน ค่าแรงนะครับ T ก็คือเวลาเชื่อมนะครับ เวลาเชื่อมซึ่งหน่วยจะเป็นชั่วโมง นะครับแล้วก็คือเวลาทั้งหมดในการเชื่อมนะครับ แล้วก็ค่าแรงนะครับ หน่วยจะเป็นบาทต่อชั่วโมง นะครับ แล้วก็อัตราการทำงานก็คือ OF นะครับ ส่วนมากก็จะเป็น เรื่องที่เอา welding นะครับ arc welding arc time เนี่ยนะครับ หรือว่าเวลา ที่ใช้ในการเชื่อมหารด้วยเวลาทั้งหมดนะ total time นะครับ เพราะนั้น arc time นี่ก็เวลาที่ช่างเชื่อมเชื่อมเหมือนกับเวลาที่คุณปฏิบัติงานเชื่อมที่เคยเล่าให้บอกพูดถึงในคลิปแรกให้ฟัง นะครับว่าผมให้คุณจับเวลาแต่คุณจับเป็นวินาที เพราะนั้น ก็ทำให้เป็นหน่วยชั่วโมงซะนะครับแล้วก็เอามาหารกับเวลาที่เตรียมงาน ก็คือเวลา tag เวลาที่คุณทำความสะอาดแนวเชื่อม นะครับโดยเฉพาะยิ่งที่บอกว่า OF ของงานเชื่อมหุ้ม flux นะก็จะอยู่ 2 0.2 0.4 0.6 อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องมานั่งเคาะ slag นะครับ ถ้าเป็นพวกงานเชื่อมที่ เป็น MIG เป็น submerged ก็จะไม่ต้องมานั่งเคาะ slag ก็ จะสูงกว่านี้นะครับ อาจจะเป็น 0.6 ถึง 0.8 อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ส่วน กรณี CL นะครับ ถ้าเราเขียนสูตรแยกไปจากที่เราหามาก็เป็น DE หาร D D ในที่นี้ไม่ใช่ DE ที่เราใช้ว่าเป็น efficiency นะครับ แต่ว่าการถ่ายน้ำโลหะ ประสิทธิภาพการถ่ายน้ำโลหะไม่ใช่ แต่เป็น rate นะครับ อัตราการถ่ายน้ำโลหะนะครับ อันนี้เป็น rate นะฮะ deposition rate นะครับ แล้วก็คูณด้วยค่า CR นะครับ ซึ่ง CR ในที่นี้ก็อย่างที่บอกไป ถ้าคุณมี ช่างเชื่อม นะครับ ระดับ ไหน งานนั้นอาจจะต้องช่างเชื่อมใช้ช่างเชื่อมหลายท่าน ซึ่งระดับต่างกัน ก็เอามาหานะค่าใช้จ่ายเอามาบวกกันหานะครับ แล้วก็เรื่องของ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ lost focus ไปละ ก็คือเรื่องของ OF เนาะ OF นะครับ เพราะนั้น ส่วน CE นั่นก็เป็นไปตามในคลิปแรกที่บอกแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียเวลาในการคำนวณนะครับ เดี๋ยววันนี้จะใช้ในการคำนวณหา มาดูนะครับ นะอันนี้คุ้นๆใช่ไหมก็คืองานของครั้งที่แล้ว นะครับ ที่เราบอกว่าเชื่อมตัว T นะครับ ตรงนี้มีความหนา ขออภัยมี น้ำหนักของ มีค่า Z นะครับ นะความกว้างขามัน นะ1นิ้วนะครับ ตามทฤษฎีหมายถึงว่า ไม่ว่าจะเป็น L1 L2 ก็เป็น 1 นิ้วเหมือนกันนะครับ เพราะนั้น Z นี่ก็คือแทนการแทน L1 L2 เลยนะครับ ก็คือความกว้างของมัน 1 นิ้วนะครับ แล้วก็เชื่อมแบบนูนนะครับ ใช้ SMAW เชื่อม เพราะนั้นจากคราวที่แล้วเนี่ยเราทำมาถึงตรงนี้นะ หาค่า WE ตรงนี้ได้ถูกไหมครับ ตรงนี้นะทำถึงตรงนี้แล้วนะครับเพราะคราวที่แล้วถ้าใครทำถูกนะครับ ก็จะหามาได้ อันนี้จริงๆ ไม่ใช่บ้านเป็นคลิปของคราวที่แล้วเนาะ เป็นโจทย์เดียวกับคลิปของคราวที่แล้ว คราวที่แล้วนี่ก็เขียนให้ดูอย่างนี้ นะเผื่อใครจำไม่ได้นะครับ ก็ดูนะ เพราะนั้น DE ของ SMAW นะครับในการเปิดตาราง 8.1 เนี่ยก็ได้ 0.65 ใช่ไหมคนละตัวนะ DE นะไม่ใช่เกี่ยวข้องกับนั่นนะ คราวนี้มาถึง WE WE คืออะไร WE คือ ค่า weight of นะครับ electrode ก็คือ น้ำหนักของตัวลวดเชื่อมที่ไปอยู่เป็นแนวเชื่อมพูดง่ายๆนะครับ weight of แนวเชื่อมนะครับ แล้วก็ได้ 2.48 หน่วยก็เป็นปอนด์ใช่ไหม หน่วยเป็นปอนด์ต่อฟุตนะครับ เอามาหารกับค่าสัมประสิทธิ์ 0.6 นะครับค่าที่เรียกว่าเป็น efficiency ของมันนะครับ ก็จะได้ที่ 3.82 หน่วยเป็นปอนด์ต่อฟุตนะครับ นะคราวที่แล้วเรา บอกไปแล้วทำเป็นกิโลทำไง แต่เป็นเมตรเนี่ย เราก็มาทำก็รู้เรารู้อยู่แล้วว่า 1 กิโลเท่ากับเท่าไหร่ครับ 2.2 ปอนด์ใช่ไหม เขาในงานวิจัยเขาใช้ 1 หาร 2.2 เลยใช่ไหมก็จะออกมาเป็น 0 จุดเท่าไหร่เขาจะเอาค่านั้นไปใช้เลย นะครับ ส่วนใน เมตรนั้นก็คือ 1 เมตรเนี่ยคราวที่แล้วเราไล่มาแล้วว่า1ฟุตเรามีเท่าไหร่ 30 เซนฉะนั้นถ้าเป็น เท่าไหร่ครับ1 เมตรใช่ไหม1เมตรก็จะมีสักก็คือ 90 เซนบวกอีก 10 เซน นะครับก็คือ 3 ฟุตแล้วนะครับบวกอีก 10 เซนก็คือ 0.3 นะ 0.3 นั่นเองนะเพราะนั้นก็ เราก็จะเอามาแทนค่าตรงนี้นะครับ ในที่นี้เวลาแทนค่าก็เป็นไงครับ เราก็เขียนใช่ปอนด์ต่อฟุตใช่ไหมครับ เพราะนั้นที่เราต้องการก็คือเอาปอนด์ไปตัดปอนด์ข้างบน เพราะ 2.2 ก็เอามาลงมาหารข้างล่างนี่ นะครับ ส่วน 3.3 ก็ต้องการปอนด์ต่อเมตรใช่ไหมครับนะเอาเข้าไปฟุตต่อเมตรนะครับ นะเพราะว่า 3.3 ฟุตเป็น 1 เมตรถูกไหม เรารู้ว่า 3.3 ฟุตเป็น 1 เมตร เพราะนั้นเราก็ เอามาฟุตมาตัดฟุตซะนะ แต่ที่นี้ฟุตตัดฟุตก็จะได้ ฟุตตัดฟุตก็จะได้อย่างนี้นะครับ ก็เอาฟุตมาคูณซะก็เรียบร้อย แค่นั้นเองนะครับ คราวนี้ เดี๋ยวถ้าเราจะ คำนวณนะ เราก็มาคำนวณกันนะครับ ตัวที่พอดีหยิบ นะ เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่ครับ 3.82 หารด้วย 2.2 ใช่ไหมครับ แล้วก็มาคูณด้วย 3.33 นะครับ ก็จะได้ประมาณ 78 นะครับ ก็อันนี้หน่วยก็จะกลายเป็น กิโลกรัมจะย้ายขึ้นไปข้างบน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อด้วยเมตร นะครับ ประมาณ 5 กิโลกรัมต่อเมตรนะ 1 เมตรก็จะมีน้ำหนักของงานเชื่อมนี้ประมาณ 5.782 กิโลนะครับ นะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือกรณีของ กรณีที่บอกไปนะครับว่าเวลาที่เราจะต้องการ คราวนี้ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการหา CE ทำไง นะครับ CE ก็คือเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับว่าเราตกลงเนี่ย เข้าไป CM CM เนี่ยเท่ากับค่า WE ซึ่งตอนนี้ท่านมีอยู่แล้วเนาะ นะครับ ก็คูณกับค่า L ก็คือความยาวทั้งหมดของแนวเชื่อมคูณกับค่า CE เล็กก็คือ cost of electrode นะครับ นะก็ W ของเราได้ 5.782 หน่วยเป็นกิโลกรัม คราวที่แล้วใช้ภาษาไทยตอนนี้ขอใช้ภาษาอังกฤษบ้าง คูณด้วย L L หน่วยเป็น ความยาวก็คือเป็นเมตรนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเมตรจะตัดเมตรอย่างนี้ เนาะอันนี้ก็คือหมายความว่าไงครับ หมายความว่าตรงนี้ก็ จะบอกว่า L เท่าไหร่ สมมุติว่าผมบอกว่า L ของเราเป็น 50 เมตร 50 เมตร หมายความว่า สมมุติผมเชื่อมงานท่อรอบนะผมก็เอาหาเส้นรอบวงของท่อมาใช่ไหมครับ แล้วก็เอาว่าเป็นกี่แนวเชื่อมนะครับ ผมก็ประมาณว่าได้ประมาณ 50 ความยาวทั้งหมดนะครับ คูณกับแนวเชื่อมแล้วก็ได้ประมาณสัก 50 เมตร นะ50 เมตรก็คูณกับ ค่า CE ค่า CE ก็คืออะไรครับ ราคาของลวดเชื่อม นะครับ เมื่อกี้นี้ถ้าเปิดคลิปแรกดูนะครับ ในท้ายๆที่ไปเปิดถึงตาราง นะครับ ที่เขาไปคำนวณหาหรือว่าไปค้นหา เรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับของ SMAW เนาะ SMAW นะครับลวด SMAW ก็จะเห็นว่า ก็จะได้ ตกประมาณไม่ถึงไม่เกิน100นะครับ ก็อยู่ที่ 70ถึง80ถึง90นะครับ สมมติว่าผมให้ประมาณสัก 80 แล้วกันนะครับ 80 บาท ต่อกิโลกรัม 80 บาทต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นตอนนี้เมตรตัดเมตรแล้ว กิโลกรัมก็จะตัดกิโลกรัมด้วย นะฮะ ตอนนี้ก็จะเหลืออะไรครับ เหลือบาทละ ถูกไหมฮะ เหลือแต่บาทละนะครับ อันนี้ก็คือเป็น CM หน่วยของ CM คือบาท โอเคนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะจบเรื่องของการหา CM แล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมหา CM ก็ นะครับ ก็เอา 5.782 นะ คูณด้วย 50 เมตร คูณด้วย 80 บาท นะต่อกิโลนะครับในที่นี้ผมก็จะได้ ว่างานนี้ผมจะต้องเสียค่าลวดเฉพาะค่าลวดเนี่ย 83,000 แล้ว นะเฉพาะของงานนี้50 เมตรนะ โอเคครับอันนี้ก็คือกรณีหา CM ก่อนเนาะ จากนั้นถ้าสมมุติว่าผมต้องการหา CL ถ้า CL แสดงว่าเดี๋ยวต้องให้ค่าผมมาดิ นะครับต้องให้อะไรผมมาบ้างล่ะนะครับจำได้ไหมเมื่อกี้นี้ OF ก็บอกแล้วใช่ไหมนะ OF สมมุติว่า OF ผมบอกว่า ผมบอกเอา AF ผมไม่เอา 0.2 นะผมเอา 0.3 ได้ไหมล่ะ ก็ค่าผมหามาอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ย นะ 0.3 นะครับแล้วก็มีค่าอะไรอีก CR นะครับสมมติอันนี้50 เมตรเนี่ยผม คำนวณแล้วผมใช้คนเชื่อมสัก3คน นะคนเชื่อมสัก3คนเพราะนั้น ทั้งคนเชื่อมพวกนี้ก็ทำหน้าที่เดียวกันหมดเลยทำหน้าที่ทุกอย่างเลยนะครับทั้ง3คนนี้เราเป็น3คนที่ระดับฝีมือ เท่ากันด้วยนะเพราะนั้นก็เมื่อกี้นี้75 บาทใช่ไหม ประมาณสัก70 บาทแล้วกันนะ70 บาทต่อชั่วโมง ต่อชั่วโมงนะไม่ใช่ต่อวันนะ ถ้าต่อวันคุณก็เอา8คูณใช่ไหม นะ อันนี้ก็500กว่าบาทเนาะ เพราะฉะนั้นก็ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลืออยู่อันเดียวละนะครับในกรณีหา CL นะครับก็คือค่า T นะค่า T นะค่า T ก็คือเวลาที่ใช้ นะครับในการเชื่อมนะครับอย่าลืมว่าตอนนี้เรารู้ว่าเวลาเชื่อมของเราเนี่ยนะครับก็ จะเป็น speed นะครับ1ส่วน 1ส่วน S ก็ได้นะตามที่ เราได้ ดูไปในนั้นนะก็คือจากการจับเวลาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของอันนี้ นะครับเรื่องของ การปรับตั้งนะครับกระแสไฟเชื่อม นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยในสไลด์เราจะบอกว่าจากการทดลอง ถูกไหมครับแต่ถ้าไม่จากการทดลองเนี่ยมาจากค่า deposit เมื่อกี้บังเอิญว่า เรามีแค่ของซอของ submerged arc welding เนาะว่าปรับกระแสเท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะครับเพราะงั้นถ้าพอดีว่าโจทย์เราเป็น SMAW นะครับเพราะนั้นผมขออนุญาตว่า สมมุติว่าผม ปรับค่ากระแสไฟแล้วผมเชื่อมได้1แนวเชื่อมนะครับ1แนวเชื่อมเนี่ย ใช้เวลา ก็คือท่อกลมๆเนี่ยผมเชื่อมรอบท่อเนี่ยนะครับผมใช้เวลาประมาณสัก ถ้าสมมุติว่าอันนี้S นี่คือ speed นะไม่ใช่ second นะเพราะนั้นก็คือถ้าเป็นคิดเป็นชั่วโมงผมสมมุติว่าผมเชื่อมสัก10 นาทีนะ10 นาทีนะครับมันก็ไม่ใช่ 1 ชั่วโมงถูกไหมครับนะเพราะนั้น 10 นาทีก็ไม่ใช่ 0.1 ด้วยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า 10 นาทีเนี่ยมันเป็น 10 ส่วน นะมันเป็น 10 ส่วน 60นะมันเป็น 10 ส่วน 60นะครับในที่นี้เพราะนั้น S คือ1ส่วน 60 อันนี้คือ 60 อะไร 60 นาที ผมกำลังจะทำอะไรครับทำไอ้10 นาทีของผมนี่ให้เป็นชั่วโมงถูกไหมครับ นะให้เป็นชั่วโมงนะครับนะเพราะนั้น 1 ส่วน S ของผมก็คือ 1 ส่วน ระยะเวลาของ 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น 1 ก็หารด้วย นะครับระยะเวลาของ 1 ชั่วโมงในที่นี้ก็คือเท่าไหร่ครับ 10 หาร 60 นะครับก็1หาร 6 นั่นเอง เนาะ1หาร 6นะ0.166 นะครับ ก็ได้ 0.166 ใช่ครับเพราะนั้นก็ หมายความว่า ค่า t ของผมก็จะเป็น 1 หารด้วย จุด166 นะครับ ค่า t ผมก็ได้ประมาณสัก 6 นะ นะต่อแนวนะครับ นะครับ ซึ่งหนึ่งแนวเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า นะ ก็คือ เส้นรอบวง 1 เมตร นะครับ เพราะนั้นก็หมายความว่าผมมี 50 เมตร เนาะ50 เมตร นะครับ นะเพราะนั้นผมก็จะต้องมีเวลาที่ใช้ในการเชื่อม โทษทีครับ 6.02 คูณ 50 นะครับ 301 ชั่วโมง นะโอเค ผมมี 301 ชั่วโมง อันนี้ต่อ 50 เมตรแล้วเนาะ ครับ นะคูณด้วยค่า CR นะครับ CR ในที่นี้ก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ครับ 70 นะ บาทต่อชั่วโมง อันนี้ชั่วโมงเนาะ หารด้วยค่า 0. เท่าไหร่ครับ อันนี้คือบาทต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นชั่วโมงตัดชั่วโมงเนาะ ก็จะเหลือบาทอย่างเดียวถูกไหมเพราะข้างล่างนี่ไม่มีเนาะเป็นสัดส่วน 0.3 เนาะโอเค ก็จะเป็น 301 คูณด้วย 70 หารด้วย จุด3นะครับ ก็จะเป็น 70,000 เนาะ 70,000 คือผมจ้าง 3 คนเนาะ